น้ำหวานประกาศเลิกลากับสามีนักร้องดังอย่างกวาง AB และหลังจากที่แต่งงานได้เพียงแค่ 3 ปีเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้สองนักร้องดังอย่างน้ำหวานกวาง SB นั้นทั้งคู่นั้นก็ได้ควงกันเข้าพิธีแต่งงานเป็นที่เรียบร้อย และท่ามกลางยินดีกับเพื่อนๆและคนวงการบันเทิงอย่างมากมาย และล่าสุดทางช็อกทั้งโซเชียลเลยค่ะน้ำหวานนั้นก็ได้ประกาศกับสามีนักร้องหนุ่มนักและกวางอย่าง SB หลังจากที่แต่งงานได้เพียง 3 ปีท่ามกลางความเสียใจของชาวเน็ตและงานอย่างมากมาย และก็ต้องบอกเลยว่าและโดยทั้งหวานแอดนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าหวานกับพี่กวางตัดสินใจที่จะ ลดระดับความสัมพันธ์ของเราลงเหลือแค่เป็นความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคน โดยมาตลอดที่เราคบกัน ขอบคุณนะคะ ท่ามกลางคนบันเทิงก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างมากมาย